งกับจับให้กูคนละใบ
ตัวไหนเจ๊งวดนี้
กันเลยไม่เอาเด้อไม่ให้เด้อสัน
เด่น7กับเด่น7กับ8
เด่น7กับ8
เอาเลยเอาให้คนยังไม่กินกูกินแล้ว
เนี่ย
71 70 81 80
71 70 81 80
โอ้
สงสัยออกแท้ๆเด้องวดนี้
เมาแล้วมึงว่านะโคโลข้างง่ายก็ได้
7 7 8ไหมไหน
ให้7กับ8 วิ่ง 7กับ8บนล่าง
7 กับ วิ่ง7กับ8บนล่าง
แม่น
71 78
71ไม่7กับ8ไม่คู่กันถ้ามันมามันไม่เคยคู่กันสักที
มาไม่เคยคู่กันนะพี่
แม่น14งวดแล้วไม่เคยคู่
ไม่เคยคู่
ใช่
7อะไร
71 70
71 70
81 80
81 80เอา
เออ
วิ่ง7บน7ล่าง8บน8ล่าง
อืม
71 71 70
เพราะงวดที่แล้วให้0กับ9
ให้0กับ9
0มาหลักร้อย
0มาหลักร้อย
9มาบน9มาล่าง
9มาบน9มาล่าง
ใช่
งวดนี้ต่อให้อีก7กับ8 71 70
71 70แล้วก็81 80
เอาสำนีว่ากันเถอะ
แค่นี้สี่หางหรือ
เออเอาเลย
แต่ว่าคนบอกไม่มีเงินซื้อเด้อ
บางคนบอกไม่มีเงินซื้อนะครับ
แม่นงวดก่อนได้10 บาท
โอเค เอา71 70
ได้ก็ได้5 บาท10 บาท
81บอก
81 80
81 80เอางวดวันที่16ธันวานะครับ16ธันวา
แต่ว่าของเจ้าของยังไม่ทันได้ทำว่ามันจะชนตัวไหนงวดก่อนมันชน1กับ0
อืม
แต่งวดนี้ยังมีเวลาสอนการบ้านลูกอยู่
ยายกีดาได้